อโรคยาศาลคืออะไรกันนะ อโรคยาศาลของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด อโรคยาศาลแปลว่าสถานที่หรือศาลาที่ปลอดจากโรค หรือเป็นเหมือนสุขศาลาในอดีต มีความหมายก็คือ โรงพยาบาลที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บของผู้คนในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด แห่งราชวงศ์มหิธลปุระ ซึ่งปรากฏอยู่ทั่วพระราชอาณาจักรของพระองค์ โดยเริ่มสร้างอโรคยาศาลขึ้นทั่วพระราชอาณาจักร หนึ่งร้อยสอง แห่ง ทุกๆวิสัยหรือทุกๆเมืองให้มีระยะห่างกันชั่วเดินทางถึงได้ ภายในหนึ่งวันหรือ สิบสองถึงสิบห้า กิโลเมตร
ดีค่ะ อ่าหนูเอ่อมาจากโครงการ ยู ทู ที นะคะ จะมาสัมภาษณ์ท่านรองค่ะว่าอ่าอโรคยาศาลอ่าปางกู่บ้านขวาวมีความเป็นมาอย่างไรคะ แล้วก็มีความสำคัญอ่ากับชาวบ้านขวาวอย่างไรค่ะ
อโรคยาศาลนี่ เป็น สร้างขึ้นโดย โดยความ การขยายเขตอำนาจของ ประเทศเขมร ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าวรมันที่เจ็ดแห่งประเทศเขมร ตอนนั้นมีอำนาจขยายอาณาเขต ไปในดินแดนสุวรรณภูมิ แล้วทางอีสานตอนใต้ ก็ไปโคราชถึงโคราชพิมาย ทีนี้พอไปถึงไหนเขาก็สร้าง เขาก็สร้าง สิ่งที่เป็น สาธารณะ ไว้ว่า เขต ที่ขยายมาเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะ ในส่วนนั้นบางบางบางแห่งก็เป็น สถานที่เขาเรียกว่าอโรคยาศาลอย่างของตำบลขวาวนี่เป็นสถานที่อโรคยาศาล คือสถานที่สำหรับ รักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วย จะทำคู่กันกับ ตรงนี้เขาเรียกว่าปางกู่วันขวาวจะทำคู่กันกับกู่น้อยกู่น้อยจากนี้ไปประมาณ สองกิโลอยู่ทางทางทิศตะวันตกของของกู่บ้านขวาวเนี่ย ตรงนั้นก็จะเป็นที่พักคน ตรงนี้ก็จะเป็นที่รักษาพักคน ด้วยตรงตรงนี้จะมีเนื้อที่อยู่ประมาณสองสี่ไร่สองงานตรงนั้นจะมีกู่น้อยจะมีเนื้อที่อยู่เก้าไร่ หนึ่งงานนะครับ ทีนี้อโรคยาศาลน่ะนะเจตนาจะรักษาคนเจ็บคนไข้คนป่วยส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะอบรม ให้การศึกษาให้ศีลธรรมให้เรื่องความรู้แก่กับพี่น้องประชาชน มันจะมีองค์ประกอบอยู่ ตัวนี้เขาเรียกว่าบรรณาลัย บรรณาลัยเนี่ยเป็นที่ เก็บยารักษายาตรงนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ที่ที่เป็น อ่าร่องที่เขาเก็บเอาไว้นี่ที่ที่ทำเป็น ศิลาแลงกั้นเอาไว้เนี่ย แล้วก็จะอีกส่วนหนึ่งก็จะมี แท่นแท่นตรงนั้นนะ สำหรับตั้งพระพุทธรูปอยู่สององค์พระไภสัช คุรุยะ ไพศาลมา คุรุยะคุรุยะมภา สำหรับให้คนที่มา รักษาเก็บไข้ได้ป่วยได้บูชามันเป็นเอาศิวลึงใส่ลงไปในแท่นมันจะมีแท่นอยู่อยู่ตรงนั้น อ่า อีกส่วนหนึ่งก็จะมีสระอยู่ทาง ด้านด้านข้างทางทิศทางทิศตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ตรงนี้แต่สระนั้นถูกถมไปแล้วลักษณะของสระก็จะก่อด้วยข้างๆกำแพงก็จะเป็นศิลาแลงอย่างนี้สำหรับเก็บน้ำน้ำจากนั้นก็เอามาใช้ในการ ดูแลรักษาเป็นน้ำสำหรับเป็นทำน้ำมนต์ อ่าอ่านี่นี่คือ อ่าความเป็นมาแล้วก็พิธีกรรมที่เขาทำในสมัยแต่สมัยสมัยโบราณที่ขอมเขาทำทีนี้ถามว่ามันเกี่ยวข้องกับ ตำบลขวาวยังไง อ่าตำพอพอมาถึงยุคยุคสมัยเนี้ย อ่าน้ำตรงนั้นพิธีตรงนั้นก็ไม่ได้ใช้สำหรับรักษาคนแล้วมันจะกลายเป็น อ่าสิ่งสถานที่ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับให้พี่น้องประชาชนมาเคารพกราบไหว้ ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าของทุกปี อ่า ก็จะมีพิธีสรงน้ำ อ่าองค์พระไภสัชนั่นแหละสองสององค์อยู่ตรงนั้นอ่า พระไภสัชกับพระวัชรปาณีสององค์ขณะนี้พระพุทธรูปสององค์ก็อยู่ เก็บไว้ที่วัดมหาชัยพอถึง กำหนดวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าก็จะมีกรรมการมารับให้พี่น้องได้สรงน้ำ แล้วก็จะมีพิธี บวงสรวง องค์ปางกู่ ด้วย โดยองค์การบริหารส่วนตำบลส่วนใหญ่ก็จะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นคนจัดการดูแลในเรื่องนี้สนับสนุนให้มีการบวงสรวงนะครับ
อ่าแล้วในประวัติศาสตร์มีการบอกว่าได้ใช้ยาหรือว่าสมุนไพรในการรักษาคนหรือไม่คะ
ในในรายละเอียดไม่ได้เขียนเอาไว้แต่ก็จะมียาเป็นพวกสมุนไพร พระพุทธแพทย์ คือพระไภสัชนี่หรืออีกชื่อหนึ่งคือพระพุทธแพทย์ เป็นยาคงจะเป็นยาโบราณยารากไม้เหมือนกับสมัย ยี่สิบสามสิบปีที่พี่น้องพวกเราได้ได้ใช้นั่นแหละลักษณะนั้น นะครับ
แล้วอ่ากู่เอ่อปางกู่บ้านเขวามันมีลักษณะพิเศษต่างจากอ่าปางกู่ที่อื่นๆอย่างไรคะ
ปางกู่บ้านขวาวจะมีลักษณะพิเศษ กับกูบ้านแดง กูบ้านธาตุอย่างอื่นก็คือ กูบ้านขวาวเนี่ยจะมี ในในในองค์ปางกูนี่จะไม่มีพระพุทธรูป ประจำอยู่ส่วนหมู่บ้านอื่นจะมีพระพุทธรูป เอาเอาไปไว้สำหรับให้คนบูชา นะฮะเพราะพระพุทธรูป ตรงนั้นเนี่ยไม่ไม่อยู่ด้านในแต่อยู่ด้านนอก ส่วนกูอื่นๆก็จะมีพระพุทธรูป ประจำประจำกูเขาไว้ไว้ไว้ด้านในองค์กู แล้วก็จะมี ต่างกันก็คือจะมี บรรณาลัยคือที่สำหรับเก็บยา รักษาคน ส่วนสระก็จะมีเหมือนกันทุกแห่งนะครับแล้วก็จะมีแท่น แท่นสำหรับเสียบ แท่นศิวลึงสำหรับสำหรับ ให้พี่น้องได้ไป รดน้ำแล้วเอาน้ำตรงนั้นมาดูแลรักษาคนไข้ มันจะต่างกันตรงนี้
อ่าแล้วตอนที่ประชาชนมารักษาตัวค่ะเขาจะอ่ารักษาอ่ารักษาที่ตรงไหนคะหรือว่ารอบบริเวณกู่
ถ้าถ้าเป็นสมัยโบราณนี่ การสันนิษฐานก็จะรักษาตรงนี้ตรงตรงเขาเรียกว่าอะไรเลย
ค่ะ
นะครับ แต่ในช่วงระยะหลังมานี่ แพทย์การแพทย์มันเจริญขึ้นการรักษาตรงนี้ก็คงไม่มีใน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 ปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะอ่าวันนี้พวกเราต้องขอขอบคุณท่านรองเป็นอย่างสูงนะคะ
ครับ
ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับปางปางกู่บ้านเขวาค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนใจเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอขอเธอทางใจ คุยกันบ้างไหมกันไว้สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเจ้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีคนพักไป